สวัสดีครับกลับมาพบกับช่างแหลม Channel ในวันหยุดครับ วันนี้ผมจะพาเข้าสวน ทำระบบน้ำหยด อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมี ท่อตัวสำคัญเลยครับ ท่อ PE 20 มิล จะมี 3 ทาง วาล์วเกลียวนอกขนาด 20 มิลเหมือนกันครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็เป็นท่อเทปพันเกลียว ตัวกด หัวน้ำหยดผมใช้ 4 ลิตรต่อ มีกาวแล้วก็ข้อต่อ ตัวนี้ครับ สายไมโคร อุปกรณ์ 3 ทาง บอลวาล์ว แล้วก็เกลียวในครับ เอาไว้ต่อกับ ตัวนี้ครับ ตัวบอลวาล์วต่อที่ครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผมครับนี่ก็เป็น สวนไผ่ของผมนะครับ ที่ได้เริ่มสางกอไปแล้วบ้างบางส่วน ส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้สาง ผมจะทำระบบน้ำแล้วก็ สางกอไปด้วยครับ จะเริ่มต่อ ที่ได้ใช้ที่เห็นตอนแรกครับ มี ท่อ PVC คือผมจะต้องต่อกับท่อ PVC ออกก่อนครับจุดนี้ แล้วก็ไล่ระบบ เราดูวิธีการทำเลยครับผมนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้ฮะต่อก่อน แล้วก็ตัดมานิดนึง ระบบนิ้วครับ ดีสุดครับไม่รั่ว สามทาง เกียวนอก ครับ เป็นไงห้างครับร้อนไหมครับ <laughs> บรรยากาศวันนี้30กว่าองศา ทีนี้จะเป็นวิธีการเจาะฮะ จะมี ตัวนี้ฮะเอาไว้เจาะ ผมจะซื้อเป็นขา แล้วก็มินิสปริงเกอร์1ตัว ชุดนี้ฮะ เราก็ mark จุดเราอยากตั้งตรงนี้จุดไหน ก็เดินสายไมโครใส่ตรงนี้ เดี๋ยวสาธิตวิธีทำนะครับ วิธีการเจาะกดตรงนี้ลงไปเลย ถอดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จากสาย อย่างนี้ ก็ทำตามจุดไปเรื่อยๆนะครับ มีแก้ไขใส่ บอลวาล์วเพิ่มครับ เผื่ออนาคตตัวนี้มัน วาล์วเปิดปิดไม่ดีครับ นี่ผมต่อเรียบร้อยครับ ระยะไกลมากครับ ถือว่าเปียกหมดฮะ มีตัวนี้มีปัญหา ปรับ แต่ว่า น้ำ เปียกดีครับ ระยะออกเป็น ถึง2 เมตรได้เลยครับ โอ้ตัวนี้แรงเลยครับ ผมติด10 หัวนะครับ อ๋อสายตึงไป ทางนี้ก็หมุนนะครับ นี่อะไรเบี้ยว ถือว่าเปียกได้หมดอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่กลางกอเลย นี่ครับจุดสุดท้ายวิธีเรา ปิดตัน พับสาย cable tie 2 ตัวแค่นี้ครับ วันนี้ภารกิจ ระบบน้ำหยด เรียบร้อยดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมช่างแหลม Channel Smart Farm ยินดีให้ความรู้ครับขอบคุณครับผม